เมื่อกรรมการประจำหน่วยลงชื่อตรวจรับอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ ก็จะเก็บลงถุงใส ใส่บัตรแล้วก็เอกสารกลับลงในหีบ ปิดผนึกให้แน่นหนา แล้วก็จึงช่วยกันขนขึ้นรถครับ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังหน่วยของตนเอง
ไปไหนครับคันนี้
ครับเดี๋ยววันนี้ไปส่งหีบบัตรที่บ้านแม่ละนาครับศูนย์การเรียนรู้
อ๋อโอ้โห นี่ดูแบบรถรถนี่เตรียมพร้อมเต็มที่เลยทางเป็นไงครับตอนนี้
ก็เอ่อช่วงนี้ฝนตกเยอะครับ
ครับ
มันจะไอชาวบ้านเดินทางแล้วก็ทางเละหน่อยครับ
อ๋อ ทางเละเลย
ครับผม
ระยะทางเท่าไหร่ครับไปถึงบ้านแม่ละนานี่
ร้อยแปดกิโลครับครับ
ร้อยแปดกิโลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตามไปดูหน่อยนะครับว่ายากลำบากแค่ไหนนะครับ
ครับผม ได้ครับผม ครับผม
โอเคครับ
ยินดีครับผม
ครับ
ครับ
เส้นทางจากที่ตัวอำเภอนะครับไปที่หมู่บ้านแม่ละนาเนี่ยนะครับ ก็จะขับขึ้นเหนือไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทางก็จะเป็นทาง เลาะเลียบแม่น้ำเมยนะครับตะเข็บชายแดนไทยเลยนะครับ บางช่วงนี้จะสวยมากเลย มองข้ามแม่น้ำไปจะเห็นฝั่งของประเทศเมียนมานะครับ ต้องวิ่งทางดำหรือว่าทางลาดยางอย่างนี้ไปประมาณ แปดสิบกิโลเมตรก่อนที่จะแยกเข้าไปถึงตัวหมู่บ้านครับ ซึ่งตรงนั้นทางจะไม่สวยไม่ขับง่ายอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าถึงตรงนั้นแล้วทางจะยากลำบากแค่ไหน
นอกจากการเดินทางด้วยรถยนต์ทางภาคพื้นดินแล้วนะครับ ในบางหน่วยที่อยู่ห่างไกลมากๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้การขนส่งทางอากาศกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
เรามีทั้งหมด ยี่สิบห้า หน่วยครับ ใน สาม ตำบล ยี่สิบ หมู่บ้าน มีอยู่ตำบลหนึ่งนะครับ คือตำบลไร่โว่เนี่ย พื้นที่ ร้อยละเก้าสิบ นะครับ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ ซึ่งการเดินทางมีความยากลำบากมาก เส้นทางเนี่ยจะข้ามห้วยประมาณ ยี่สิบ กว่าห้วย นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำสูงมาก รถยนต์ไม่สามารถผ่านได้โดยสิ้นเชิง เราก็เลยมีต้องขอความร่วมมือจากทาง กองบินของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ขอความอนุเคราะห์ท่านช่วยส่งหีบให้หน่อยนะครับ สี่หน่วย
หน่วยที่อยู่ไกลที่สุดของอำเภอสังขละบุรีนะครับ ก็คือบ้านจะแก ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาไม่มีถนนตัดผ่าน ถ้าขนส่งทางภาคพื้นดินนั้นก็จะต้องใช้เวลา หนึ่งวันครึ่งถึง สอง วันเลยล่ะครับ แต่ว่าถ้าใช้เฮลิคอปเตอร์ก็จะใช้เวลาเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับ
ครับอำเภอสังขละบุรีเราเนี่ยก็มีคนไทยแต่ไม่เป็นหลายชนชาติ เราก็ต้องดูแล ทุกเสียงมีค่าไม่ว่าเขาจะเป็นชนชาติใด ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ลำบากหรือห่างไกลขนาดไหนนะครับเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องดูแลครับ
ขณะที่ทางอำเภอสังขละบุรีเนี่ยนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์เราลองเปลี่ยนบรรยากาศไปดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับโดยไปที่ฝั่งอันดามันจังหวัดสตูลที่มีหลายหน่วยนั้นตั้งอยู่บนเกาะครับซึ่งวันนี้ทีมงานกบนอกกะลาก็จะขอตามไปที่เกาะหลีเป๊ะเกาะที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับทั้งคนทั้งของก็เดินทางมาถึงเกาะหลีเป๊ะแล้วก็ต้องทยอยเคลื่อนย้ายกันขึ้นบนชายหาด จากนั้นก็จะต้องใช้บริการแท็กซี่สามล้อพาหนะประจำเกาะลัดเลาะไปตามเส้นทางเล็กๆจนถึงที่ที่จะนำของมาเก็บพักเอาไว้ ก็คือที่สถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะนี่เองครับซึ่งของทุกอย่างนั้นก็จะถูกนำไปเก็บไว้ในมุมที่ปลอดภัยที่สุดบนโรงพักแห่งนี้นั่นก็คือตรงนี้แหละครับ
เขาป้องกันอะไรพี่
ป้องกันหนึ่งเรื่องของการนำกล่องนี้ไปทำลายหรือไปเปลี่ยนไปโยกย้ายไปทำอย่างอื่นครับ
แสดงว่ากล่องนี้จะต้องอยู่ที่นี่ก่อน
ต้องอยู่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ
เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
เป็นเวลาอย่างน้อยก็พรุ่งนี้เช้าหกโมงครึ่งครับ
หีบบัตรออกเสียงที่บรรจุบัตรออกเสียงเอาไว้ก็จะต้องถูกเก็บไว้ในที่ปลอดภัยบางหน่วยก็อาจจะเก็บไว้ที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือจะเป็นสถานที่อื่นๆที่ปลอดภัยก็ได้ครับแต่ว่าต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีไม่ให้ใครมาทำอะไรที่จะสอดไปในทางทุจริตหรือว่าเป็นเรื่องร้องเรียนได้
ครับก็ด้านกิจการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยเนี่ย ก็มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุม ในการดูแล ให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมแล้วก็ทำตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามกฎหมายด้วยครับการเพิ่มศักยภาพของงานสืบสวนสอบสวนนะครับเราจะต้องปรับปรุงหลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะแก้ไขกฎหมายการจ่ายรางวัลแก่ผู้ชี้เบาะแสมีกฎหมายคุ้มครองพยานและที่สำคัญประการสุดท้ายก็คือ การ ให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้ง บุคคลหรือคณะบุคคลที่คณะกรรมการเลือกตั้งมอบหมายเนี่ย โดยเฉพาะพนักงานสืบสวนสอบสวนของกกต.มีอำนาจหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เช่นเดียวกับพนักงานปกครอง หรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับก็อยากให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมจริงครับ
การขนส่งทางอากาศและทางน้ำก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ เรากลับมาดูทางภาคพื้นดินกันต่อดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้นั้นก็เริ่มเลี้ยวเข้าสู่ทางดินกันแล้วล่ะครับ
อันนี้ไปหน่วยไหนครับพี่ ไปหมู่ห้าต้องพันโซ่กันเลยครับ ครับต้องพัน <laughs> โอเค อันนี้นะครับระหว่างทางที่ที่ไปนะครับก็จะเจอทีมของหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ก็มาร่วมเส้นทางเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่หลายคันก็ต้องพันโซ่ล้อเลยเพื่อจะได้แบบตะกุยไปให้ถึงให้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับถึงจุดที่เป็นเนินแล้วก็เป็นดินเละๆนะครับผู้โดยสารต้องลงก่อนเพราะว่ารถต้องใช้กำลังในการตะกุยขึ้นมานะครับยากมากทางยาวและลื่นเละนี่หมดเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับนึกว่าเลยที่เนินแรกมาแล้วจะง่ายขึ้นแต่ว่ามีฝนตกลงมานะครับทำให้ตรง ทางเนินตรงนี้นะครับเนินต่อมานี่โอ้โหตอนนี้ยากมาก ในฐานะเป็นประธานหน่วยบ้านแม่ละนา
ครับ
ตอนนี้สี่โมงห้าสิบ
ครับ
เป็นไงครับอีกไกลไหมครับ
ก็อีกประมาณสิบสี่โลครับ
สิบสี่กิโลจะถึงบ้านแม่ละนา
สี่กิโล โดยประมาณนะครับสักหกโมงแล้วถ้ายังไปไม่ได้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนแผนเอารถมอเตอร์ไซค์ขนไปครับ
โอ้โหแต่ว่าตอนนี้นี่ก็คือ
รอรอรอดูก่อนจะใช้ทุกทุกวิถีทางนะครับทั้งลากทั้งเนี่ยครับ
ครับ
ทั้งขุดทั้งอะไรเนี่ยจะลองดูว่าจะได้ไหม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะลากกัน
สำหรับรถของทีมงานกบนอกกะลาเราแล้วนะครับก็ได้ทั้งพี่ๆชาวบ้านคุณครูตชดผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งกรรมการประจำหน่วยออกเสียงมาช่วยกันอย่างสุดกำลังแบบที่ไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเปื้อนกันเลยครับ
เอาเอามาชอบมา ชอบดื้อดื้อดื้อ
ถ้า ไม่บอกไม่มีทางรู้ว่านี่เรากำลังถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องของ การเลือกตั้งอยู่นะ โอ้โหชีวิตต้องออฟโรดขนาดนี้เลยนะครับ
และในที่สุดนะครับ ทั้งคนทั้งของก็เดินทางมาจนถึงหน่วยออกเสียง ที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ละนาจนได้ครับ แม้จะสะบักสะบอมทุลักทุเลกันไปตามๆกันนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์การออกเสียงทั้งหมดก็อยู่รอดปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดก็จะถูกเก็บไว้ในห้องอย่างมิดชิดครับ